เห็ดในป่าเยอะมาก ช่วงนี้ฝนแล้ง ฝนไม่ตกมา 10 กว่าวันแล้วนะคะ ที่เขตวัมแลนด์สวีเดน เรามีอาชีพเก็บเห็ดขายเป็นรายได้เสริมในช่วงวันหยุดนะคะ ช่วงนี้เราจะต้องคัดเฉพาะเห็ดสดๆ ที่อยู่ในป่าเท่านั้น ประสบการณ์การเก็บเห็ดเท่านั้นค่ะ จะบอกเราว่าเห็ดดอกไหนสด ดอกไหนโรงงานไม่รับซื้อแล้ว ที่นี่เป็นโรงงานรับซื้อที่เขาเปิดมามากกว่า 70 ปีนะคะ เขาก็จะมีประสบการณ์ในการซื้อเห็ด เห็ดที่จะขายผ่านโรงงานได้คือเห็ดที่สดใหม่เท่านั้นค่ะ เห็ดที่เก็บค้างหลายวันเขายังไม่เอาเลยนะคะ มีข้อความจากผู้ชมที่อยากจะให้ดิฉันเก็บเห็ดขายได้เยอะๆมั้งคะ แต่ดิฉันก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนเลยว่า ดิฉันมีความตั้งใจที่จะเก็บเห็ดสวยๆไปขายเท่านั้นนะคะ และมีคำแนะนำให้เก็บเห็ดแห้ง เอาไปทำสปาเห็ดแล้วเห็ดจะสดแล้วเอาไปขายได้ <laughs> ดิฉันขอข้ามคอมเมนต์แบบนี้นะคะ แล้วก็ขออธิบายความเป็นตัวตนว่า จริงๆแล้วเราควรจะมีความซื่อสัตย์ต่อคนซื้อและคนขายนะคะ เห็ดเก่าที่เราเอามาทำสปาเหมือนที่เขาว่ามันจะกลายเป็นเห็ดที่ไม่อร่อยไปแล้วค่ะ แล้วก็คนกินเขาจะรู้สึกยังไงคะ ส่วนเห็ดไหนที่แห้งแล้วมันยังกินได้ ดิฉันก็จะเก็บมากินเองค่ะ นี่นะคะ เห็ดแห้งเราก็เก็บมาไว้กินค่ะทุกคน ผัดกะเพราอร่อยมาก คือดิฉันชอบผัดกะเพรากับทำน้ำพริก วันนี้จะทำน้ำพริกเห็ดค่ะ ซึ่งไอเห็ดมันปูแห้งในป่าเนี่ย มันอยู่ที่คนเก็บเป็นเก็บไม่เป็น ไม่ใช่ว่ากินได้ทุกดอกที่แห้ง เพราะว่าบางดอกที่มันแห้งแล้ว รสชาติมันจะเปลี่ยน มันจะหืนๆ มันจะรสชาติไม่อร่อยอะค่ะ แต่ที่ดิฉันเก็บนี่คือ ถ้าดูๆรวมๆกันแล้ว หลายๆคนอาจจะบอกว่ามันสวยมากเลยนะ <laughs> นี่แหละ คัดออก แล้วก็เรามีเห็ดหลายอย่างค่ะ เดี๋ยวเราทำน้ำพริกเห็ดกันนะคะ ในนี้ก็จะมีเห็ดหนังไก่พันธุ์ใหญ่ หน้าตาหัวด้านหัวจะเป็นแดงๆนะคะ เห็ดแคลมลาสีชมพูมุก ซึ่งอร่อยมากนะคะ เห็ดริมซบ คือเห็ดปลวกฝรั่งหรือเห็ดฟางฝรั่งค่ะ มีอะไรอีก นั่นแหละค่ะ สามอย่างนี้กับเห็ดมันปู เดี๋ยวเราทำน้ำพริกเห็ดกันจ้า เห็ดมันปูแห้งเราก็ตากไว้กินในช่วงหน้าหนาวค่ะ จะตากมากกว่าที่จะลวกแช่ช่องฟรีซนะคะ แบบนั้นไม่อร่อยเลยสำหรับความคิดส่วนตัวนะคะ จะตากแห้งไว้ค่ะ แล้วก็เมนูประจำช่วงหน้าเก็บเห็ดก็คือ แจ่วเห็ดเนี่ยละจ้า วันนี้เห็ดรวมหลายอย่าง เอาเข้าเตาอบ มีเห็ด มีหอมแดง มะเขือเทศ แล้วก็พริกสดค่ะ